และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งของความเจริญ ในยุคนี้นะครับ อันนี้เป็นทางรถไฟยกระดับนะครับโอ้โหสูงมากนะ สูงมากเลยครับแล้วก็จะมีสถานี มีสถานีรับส่งผู้โดยสารด้วยนะครับ
นี่ดูความเจริญดูความเจริญ
คาดว่าประมาณชั้นสองชั้นสาม สถานีน่าจะอยู่ชั้นสามนะ
โอ้ลุงนี้ถ่ายตั้งแต่ตรงนู้นมาดีกว่า
เป็นชั้นขึ้นไปแบบนี้นะ
ไว้ลง YouTube เนี่ย
อันนี้เป็นความเจริญของจังหวัดลพบุรีนะครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องตัดออก
เป็นเส้นทางใหม่ของ ขบวนรถไฟที่จะวิ่งนะครับ
เพราะอันนี้มันให้แค่เก้าเอ้ย
เขาเรียกว่าเส้น
ให้แค่หนึ่งนาที
เส้นนี้เป็นเป็นถนนสาย
ถ่ายบ้าน ที่ว่าทางขึ้นทางขึ้นลงถ่ายตรงอย่างเดียว
เลี่ยงเมืองนะครับ อ่า
ไม่เป็นไร
สิงห์บุรีนะครับที่จะออกไปสระบุรี ไปทะลุ
หนึ่งนาทีพอดี
เส้นนู้นได้นะครับวิ่งอ้อมเมืองลพบุรีไม่ต้องผ่านเมืองลพบุรีนะครับ ก็จะมีทางรถไฟเสริม
เดี๋ยวเขาจะ